สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นคลิปสอนการใช้งานโปรแกรม Mouse Recorder ในการ ตีมอนนะครับ อันนี้เคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่มีเสียงเลยมาทำแบบมีเสียงให้ จะได้ ลองใช้กันดูง่ายขึ้น โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมมาโคร นี่ก็คือการจำลองการทำงาน ของเรานั่นเอง เอาไว้ใช้ในการตีมอน ลบก่อน อย่างแรกเลยก็คือการ setting เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา เปิดตอนไหนก็ได้นะครับอันนี้ เลือก edit setting แล้วก็ interaction key ตรงนี้ครับ มี2อย่าง ให้เราตั้งค่าตามที่เราถนัด จะเป็นอะไรก็ได้ ของผมก็ เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะ ถ้าเลือกนอนตรงนี้ก็เป็น จะไม่ใช้ปุ่มนี้ แต่ถ้าอย่างนี้ เลือก shift ก็คือการเปิดการ อัดวิดีโอ เอ้ยไม่ใช่อัดวิดีโอสิ อัดมาโครก็จะเป็นต้องกด shift กับ F3 ถ้าเลือกนอนก็คือกด F3 อย่างเดียว เสร็จแล้วกดโอเค ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่เปิดใช้งานโปรแกรม หรือถ้าใคร ใช้งานไม่ได้ก็ลองมา edit setting ดู เสร็จแล้วพร้อมแล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยไป ตัวที่บอลที่จะฟาร์มเลย สถานที่ที่เรา จะไปเปิดแนะนำว่าให้เป็นจุดที่มอนเกิดอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่จุดที่มอนเดินอย่างนี้นะ เพราะว่า ตัวมันจะวิ่งไป เรื่อยๆเลย แนะนำให้มาที่จุดที่มอนอยู่กับที่อย่างนี้ เมื่อเสร็จแล้วให้เรา กดบันทึกมาโครได้เลย แล้วก็เริ่มการทำงานด้วยการกด skill กดเลขเอานะครับ ไม่ต้องใช้เมาส์ เมาส์ให้อยู่กับที่อย่างนี้เลย เดี๋ยวสาธิตให้ดู อันนี้ผมกด 3 กด 1 กด 2 กด 4 กด Ctrl 2 แล้วก็กดหยุด เดี๋ยวพอมันเกิดแล้วจะมา กดใช้ให้ดู จะลองดูนะครับ กดเล่นแล้วมันจะเป็นรูปเพลงข้างล่างเห็นไหมเนี่ย3 กด 1 กด 2 กด 4 แล้วกด Ctrl 2 เห็นไหมครับ จากนั้นเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะหยุดทำงาน เรียบร้อย นี่คือการบันทึกมาโคร และก็การกดใช้งาน ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดด้วยเมาส์เอาไปจิ้มเองได้ Record Play หรือว่า จะใช้คีย์ลัดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือปุ่มบันทึก แล้วก็หยุดบันทึก ส่วนอันนี้คือปุ่ม เริ่มเล่นมาโคร แล้วก็หยุดเล่นมาโคร โอเคนะครับหวังว่าจะไม่งงนะครับ ก็เมื่อเสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นว่ามันทำงานครั้งเดียวแล้วโปรแกรมหยุดใช่ไหม ถ้าต้องการให้โปรแกรมทำงานเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ให้มาเลือกที่ตรงนี้ครับ Advanced Time to play script ให้ใส่เป็น0นะครับ อันนี้คือการทำงานแบบว่าวนลูปไปเรื่อยๆเลย ไม่ stop ยกเว้นเราจะมาหยุดเอาเอง ด้วยการกดปุ่มหยุดเล่นนั่นเอง Script Playing Speed ก็คือความเร็วในการ run macro ถ้าใช้เป็น normal ให้กดที่ normal นะครับ ก็คือจะเลียนแบบการทำงานของเราทุกอย่างเลย ทุกๆอย่างเลยนะครับ ที่เราตั้งค่าลงไปเมื่อกี้ ส่วนถ้าเลือก fast มันก็จะทำงานเร็วขึ้น ก็จะไม่ตรงกับที่เราทำแนะนำว่า ให้เลือกที่ normal เท่านั้น จะดีที่สุด ส่วนอันนี้ที่มันขึ้นมาตรวจบอทเนี่ยโปรแกรมไม่สามารถใส่ให้ได้นะครับ เราต้องใส่เองนะ นั่นแสดงว่าไอ้มาโครตีมอนเนี่ยเราไม่สามารถตีมอนแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาของเต็มตัวอะไรนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นตื่นขึ้นมาอยู่เมืองแน่นอน เพราะว่าไอ้ตัวตรวจบอทเนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วก็บางครั้งอาวุธเราก็จะพัง เนี่ยมันมีทนทาน 85/100 ก็คือ ถ้ามันศูนย์มันก็พังมันก็ไม่ตีมอน แล้วก็โดนมอนตีตายเปลืองยาจนยาหมดก็ตายกับเมืองเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจไว้ก่อนว่ามันก็ไม่ได้ support เต็มที่แค่มันสามารถช่วยได้บ้าง ว่าเราเมื่อยๆว่าเราต้องการฟาร์มรอดันรีเงี้ยสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้งานได้ไหนก็ลองไปปรับใช้งานดูนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น skill ปืนเนี้ยโอ้เวล1เองแฮะอย่าง skill ปืนที่มัน skill 4อ่ะ skill ที่มันรัวกระสุน Limit Burst มันจะสามารถกดค้างได้ใช่ไหมซึ่งถ้าเรากดค้างไปในการบันทึก macro อย่างเช่นเราบันทึกแล้วเรากด skill ยิงค้างเนี้ย โปรแกรมมันก็จะค้างให้นะครับ คือมันก็จะตั้งยิงจนหมดเวลา ไม่ใช่แบบว่า สามารถทำได้แค่กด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 นะครับ ถ้าเรากดค้าง โปรแกรมก็จะกดค้างตรงนี้ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ เพราะว่า ก็คือว่ามันเลียนแบบไว้ทุกอย่างเลยที่เราทำลงไป เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปคนอาจจะสงสัยว่ากดค้างได้หรือเปล่า ก็คือทำได้นะครับ อย่าง skill ของธนูหรือว่าของปืนที่นั่งยิงหรือว่านั่นแหละนั่งยิงทั้งสองอาชีพเลย ก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน โอเค แค่นี้สั้นๆ ไปแล้ว